วันต่อมาที่โรงเรียนทุกคนก็มาเตรียมตัวรอไปเที่ยวกันครูเอกก็เอารถกระบะมารับ ทุกคนก็ขนของขึ้นรถไป ระหว่างนั้นเจิดก็ซ้อนรถเจ๊กมาครูเอกก็บอกให้เจิดตามพลอยให้หน่อย เจิดก็บอกให้เจ๊กไปตาม แต่เจ๊กบอกว่าพลอยยังโกรธเขาอยู่ ให้เจิดไปกับเขาดีกว่า และทั้งคู่ก็ซ้อนรถกันออกไป ตัดมาที่พลอยกำลังป้อนข้าวแม่อยู่ เจิดก็มาเรียกที่หน้าบ้านบอกว่าครูเอกให้มาตามพลอยบอกเจิดว่าเธอไปไม่ได้ไม่มีใครดูแลแม่ เจ๊กก็บอกกับพลอยว่าเรื่องวันนั้นเขาขอโทษเขารู้สึกผิดอยู่ตลอด และเพื่อเป็นการไถ่โทษเจ๊กจะคอยดูแลแม่พลอยเอง พร้อมกับเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วย แม่พลอยก็บอกให้พลอยไปกับเพื่อน สุดท้ายพลอยก็ยอมไป ตัดมาที่โรงเรียนเจิดเจ๊กและพลอยก็อัดสามมอไซค์กันมา โดยที่เจิดอยู่ข้างหน้าและพลอยอยู่ข้างหลังรถครอบครัวจริงๆ พอคนครบแล้วครูเอกก็ขับรถล้อหมุนออกไป ทุกคนก็ร้องเพลงเฮฮากันสนั่นลั่นรถไปหมด แต่เจิดก็นั่งเงียบๆอยู่คนเดียวมาตลอดทางพลอยก็คอยมองเจิดอยู่ตลอดเวลา มาทางนิดก็บ่นพ่อเขาไม่หยุดว่าฝุ่นเยอะ ทางก็ลำบาก ร้อนก็ร้อน พอมาถึงเจ้าของรีสอร์ทก็มาต้อนรับ เธอชื่อว่าครูเชอรี่ เป็นเพื่อนเก่าของครูเอกนั่นเอง พอแนะนำตัวเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน บักเตยมันก็เอาอีกแล้ว มันชมทุกอย่างที่เดินผ่านเหมือนคนไม่เคยเห็นพลอยเดินมาข้างๆเจิดและยิ้มให้ แต่เจิดก็เดินหนีเธอไปพลอยก็ทำหน้างงๆ มาทางเฟิร์นเธอให้เต้ยมาช่วยถ่ายรูปให้ และอยู่ๆเฟิร์นก็ให้เต้ยมาถ่ายรูปด้วยกัน เต้ยที่แอบชอบเฟิร์นอยู่แล้วก็เขินมากทำตัวไม่ถูก และทั้งคู่ก็หันมาสบตากัน ฟินจริงๆ ความรักของผู้ชายธรรมะ